มีใครมียมทูตพาไปไหมล่ะ
อันนี้เดินไปคนเดียวเลย
เดินไปเลยอ่าขอขอขอสัมภาษณ์สัตว์นรก ขอให้สัมภาษณ์สัตว์นรกจำนวนมาก
ขอสัมภาษณ์
ไปเจ้าที่จากสัตว์นรกให้สัมภาษณ์ด้วย ใครมาร้องหน้า
เนี่ยกางเกงแดงๆเสื้อ
ฮะ
ที่มีหอกกันแหละ
ยมทูต
จัก
ไม่ใครยมทูต พาไปไหนอ่ะ
อาจจะพาเดินดูเรื่อยๆก่อน กำลังเจอญาติตอนนี้ มันเหมือนเขาไม่ทักเราไม่รู้จักเรา
เออไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จัก
แต่เรารู้จักเขา ญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย นั่งกันอยู่เป็นกอบเป็นกำเลย เราทักเขาไม่ทักเราอ่ะ
ไม่ญาติตกนรกหมด ไม่รู้จักทำบุญทำทาน
ไม่กล้าเข้าใกล้อาจารย์น่ากลัว
เขาเขา
มีแต่เขา
เขาโดนล่ามโซ่หรือว่าขังไว้ใน
ล่ามโซ่
ล่ามโซ่อยู่ห่างก็ได้ ใกล้เขา
เหมือนศัตรูเลย มองเรา
มองแบบหน้า
ทักก็ไม่พูด
เออ สภาวะของเขาเป็นสัตว์นรก มองโดนโดนทำโทษมาตอนนี้ โดนจน สมองปั่นป่วนหมดแล้วล่ะโดนทำโทษโดนเจ้าเจ้าที่ทำโทษ อยู่ไหมควายนั่นน่ะ
ออกมาแล้วอาจารย์
ออกมาแล้ว ถ้ายอมยินยอมไม่สัมภาษณ์อะไรก็อาจจะได้ลดโทษบ้างเป็นบางส่วนนะให้การในตามความเป็นจริง วิธีไหนก็ยังดี
ไก่ก็หัวเท่ากับพร้อมเลย ตีกันเลือดสาดเลือดสางหมด สัมภาษณ์ก็ได้อาจารย์ตีกันอยู่นะ
อืม ไม่มีใครยอมไม่สัมภาษณ์ได้ไหมนะถามเขาดิ
โอ้เขาตีไก่นี่แหละ
อ่า
เมียทำบุญ ผัวไปส่งเมียทำบุญ แต่ผัวไม่ทำบุญใส่บาตร เมียใส่คนเดียว เขาบอกว่า เมียเขาชอบทำบุญ
อืม
ใส่บาตร เขาก็ไปทำ ไปทำ ไปส่งเมียเสร็จก็กลับมาตีไก่
มันเป็นอาชีพเหรอ เป็นแบบมีการพนันกันต่อกันหรือเปล่า
มีการพนัน
เออมีการพนัน ถ้าไก่ตัวเองแพ้ทำไงอ่ะ
เสียตังค์ได้รับกรรมด้วย
อืม เขาลงโทษยังไงอ่ะ
จับตีกัน
เขาให้กินอะไร
กินข้าวเปลือก
ขอบใจมากนะเออ ไว้หมดทำไวๆ
โอ้โห คนลงไปอยู่ในนั้นเต็มเลย มีแต่ฟัน
เขาทำอะไรกัน
จับใส่น้ำร้อน จับโยน ตัดลิ้น
อยู่ในลานประหารเหรอ ลานเรียกลานลงทัน
ลานลงทัน
เออ มีการลงทันทำโทษสัตว์โลกต่างๆนานามีกี่ชนิดอ่ะ
โอ้โห สารพัดเลย ไอ้แย่งผัวแย่งเมียก็ยังไม่จบกันเลย แทงกันอยู่อย่างนั้นเองอ่ะ
ลงทันแบบไหนบ้างอ่ะ ลงทันสัตว์นรกอ่ะ
แล้วไอ้บางปีนต้นงิ้ว ไอ้บางกระโดดลงไปในน้ำร้อน
แล้วก็ยังไงก็ตายไหม
ไอ้บางโดนตัดลิ้น
ไม่ได้กระโดดลงไปในน้ำมันตายไหมลงไปน้ำร้อนน่ะนะ
ไม่ตายอะร้องครวญคราง
ร้องบนทาง
เขาทรมานอาจารย์
ถามโยมทูตนี่ไอ้สัตว์นรกประเภทที่ทำ ลงโทษแบบนี้เขาทำกรรมอะไรไว้ สัมภาษณ์โยมทูตไอ้สัตว์นรกก็ร้องเขาตอบไม่ได้หรอก ปวดเจ็บ ปวดร้อนเจ็บร้อนอยู่นั่น
ตีพ่อตีแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เขาบอกพ้นทุกข์ยาก ญาติพี่น้องทำบุญไปให้แต่ไม่ได้รับ
เก็บไว้ให้
สามเดือน สามเดือนถึงจะได้รับบุญ
อืม
ปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยแล้วมีความผิด เขาก็โดนเหมือนกัน
โยมทูตเขาทำไปตามหน้าที่เนี่ยแต่ส่วนลึกส่วนลึกของหัวใจเขามีความสงสารไหม ถามโยมทูตด้วย
บอกไม่มี มันทำตัวมันเอง เขาบอกคนที่ทำความชั่ว พอมัน ได้มาเกิด มันก็ต้องกลับมาทำความชั่วหนักกว่าเก่า หนี มีหนี ไปเกิด เขาก็ตามจับเอามา
ถึงไปเกิดก็ตามจับไม่ถึงตามเกิดก็จับ เกิดเป็นคนแล้วเขาก็ ไปเจอเขาเลยตายโหง ตายไปตายปุ๊บปั๊บเอากลับคืน
ไม่มีปล่อย ให้ทำความดีขนาดไหนก็ไม่มีปล่อย นอกจากบุญหนุนส่ง มันเป็นสัตว์โลกที่แบบน่ารังเกียจอะ
อืม
มาเกิดก็ เขาบอกเสียชาติเกิดอยู่ดี พอไม่เอาละตรงนี้
ไปพาไปที่ไหน
พาไปอีกที่หนึ่งจับปาดคอโยนลงกระทะ จับปาดคอลงกระทะ
ที่ไหนที่ถามให้เป็นนรกขุมไหน
ขุมที่สองนี่แหละ
ถามผู้คุมดูสิ ฮะ
ขุมที่สอง
ที่สองอืม
แต่ตรงนี้ก็ตีกันต่อยกัน เขาจับให้ต่อยกันแก้ผ้าด้วย
เป็นคดีอะไรอ่ะ
นักเพลงตีกัน แล้วก็ฆ่ากัน แล้วเขาก็จับเอามาต่อยกัน
มันทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ฆ่ากันนะ
ใช่
อืม
เขาก็เลยดัดสันดานมันให้มันต่อยกัน ให้มัน ฆ่ากัน ได้บ้างก็จับล่ามโซ่ ให้เขากระทืบหน้าตาเขียวปัด เดี๋ยวเขาจะพาเดินไปขุมที่สาม
ไปตื่นไม่ตื่นแล้ว
อันนี้ก็เอาน้ำร้อนราดปาก
อืม
เทใส่ปาก ลักเล็กขโมยน้อย นี่ก็ตัวเป็นคนหัวเป็นหมา
ในสัตว์นรกตัวนี้พอสัมภาษณ์ได้ไหมว่าไปทำกรรมอะไรมา นี่มันอยู่ในสภาพนี้
เนรคุณผู้อุปการี เนรคุณพ่อแม่ทำร้ายพ่อแม่
เอาอะไรให้กินในแต่ละวันเนี่ยยมทูตเอายมทูตเอาอะไรให้กิน
น้ำร้อน
กินเป็นครั้งเป็นคราวแล้วว่ากินตลอดวัน
กินตลอดทั้งวัน เดี๋ยวขอไปข่มที่ห้าก่อนอยากดูว่ามันเป็นยังไงมีแต่เปรตทั้งนั้นเลย ปากยาวเป็นวา มือใหญ่กว่าใบตาล
มันพูดได้ไหมเปรตตัวเนี้ย
ไม่ตอบได้แต่ร้องวิดวิด
อ๋อตอบได้ปากปากปากพูดไม่ได้ปากเป็นยังไง
แหลม
ปากแหลม อืม
ปากแหลมเป็นวาเลยอะ
อืม ถามผู้คุมเนี่ยเขาทำกรรมอะไรมา ถามยมทูตอ่ะ
หนักที่สุด อันนี้ฆ่าพ่อฆ่าแม่โดยตรง ล้างบาปไม่ได้ ยมทูตบอกล้างบาปไม่ได้ให้มันใช้กรรมให้หมดก่อน อีกนานหลายขุม ทางนี้เดินง่ายเนาะ จะไปเจอคนที่เขาจะ ปลดปล่อยแล้ว พ้นทุกข์จะไปเกิด เดินง่ายทางนี้
เขาเขารับกรรมครบแล้วเหรอ
รับกรรมครบจะไปเกิดแล้ว
ครบตามตามคำพิพากษานะ
ขังดีอันนี้ เหมือนกินยากินน้ำทิพย์อิ่มตลอดทั้งวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเจอพี่ชายนะพี่ชายอยู่ริมสุดเลย
เออ
จะพ้นทุกข์เหมือนกัน
ได้รับแล้วไปพ้นโทษเกิดจากอะไร สงสัยอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกบุญที่เขาเคยสะสมมามั่ง
เออ
แล้วก็ญาติทำให้มั่ง แต่ถามไม่พูดพี่ชาย
เออ
บอกไม่รู้จัก
มันมีอะไรอีก
กำลังมองหาน้องชายอยู่ ขอเวลาแป๊บ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยโอเคนะ
อาจารย์เขาจะให้กลับแล้ว
แล้วเหรอ ขอพักชานนี้ไว้
เราเราติดตามไงทีนี้
ขอพักชาน
ในที่ปากเราเนี่ย
เราเป็นตาแล้ว